เพื่อนๆคะมันคือดอกของหญ้าพันงูเขียวค่ะเพื่อน ซึ่งต้นนี้นะคะ มันกำลังติดผลอ่อนเพื่อนๆเห็นไหมนี่ก็คือดอกของมัน มันทยอยติดดอกเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะติดผลอ่อนตามก้าน ซึ่งตัวนี้ที่อ้อได้ชำต้นกล้าหญ้าน้ำดับไฟหรือหญ้าพันงูเขียวเอาไว้สำหรับจัดส่งให้เพื่อนๆที่สั่งหญ้าพันงูเขียวกันเข้ามาแบบ เป็นกระถางนะคะ ถึงเวลาที่อ้อจะจัดส่งให้กับเพื่อนๆอ้อก็จะส่งให้ยกกระถาง แต่เดี๋ยวจะเลือกต้นที่สวยๆนั้นเพื่อนนะ จะเลือกต้นที่สวยๆให้ อย่างนี้ไม่สวยยังไม่ส่งนะคะเพื่อน อย่างนั้นสวย อย่างนั้นสวยส่งให้นะคะ อันนี้ติดผลแล้วด้วยเรียบร้อยนะคะเพื่อน ขายกันไม่แพงใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นั้นเพื่อนต้นละไม่กี่สตังค์นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับหญ้าพันงูเขียว ขอบคุณเพื่อนๆที่สนใจสั่งต้นพันธุ์หญ้ากันเข้ามาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ